สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมเย้ วันนี้ตอมเมจะมาทำการ React SosatSeoulsay อีกแล้วนะครับผมแต่ SosatSeoulsay ที่เราจะมา React วันนี้ก็คือ เก้าอัพหรือว่านับ10จะจูบนั่นเองนะจ๊ะ ตอมเมคือช่วงนี้ตอมเมติดนับ10จะจูบมากเลยทุกคนแต่ เสียดายไม่ได้ React เรื่องให้ทุกคนดูเนาะแต่ไม่เป็นไรเราได้ React พวกนี้ React แบบความเก้าอัพต่างๆก็คือเป็น บุญใจแล้วนะจ๊ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าพี่โซจะพาก้าวกับอัพไปทำอะไรกันนะจ๊ะไปเลยจ้ากับ EP 72 กับ SosatSeoulsay x เก้าอัพจ้า
รายการนี้เหมาะสำหรับสาววายและชาววาย คนไม่วายดูได้
แต่ระวังหัวใจละลายกลายเป็นสาววายเต็มตัวนะจ๊ะ
อัพเนี่ยเขาไปเรียน มัทฉะลาเต้อัพ
เก้าบูลลี่ผมนี่แหละที่ชอบเขา
คุณชอบเขาก่อน ให้มันแบบว่าผ่อนคลาย
มันไม่มีอะไรทำ
คุณรู้ไหมว่าเขาเป็น
3, 2, 1.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เย้ นับ10แล้วเพราะวันนี้เรามีนัดกับนักแสดง
นับ10จะจูบ
เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็นัดกับน้องๆที่ด้านในร้านนี้เลย ชื่อร้านว่า Original เย้ วันนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมพิเศษพิเศษเลยนะคะ ให้ก้าวกับอัพทำนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรบ้างตามโซเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ
ก่อนที่จะไปเจอน้องเนี่ยแต่งหน้าแต่งตาหน่อย เพราะว่าเนี่ยเราจะปากซีดแบบเนี้ยเราไปนับ10จะจูบก็ไม่มีคนอยากจะจูบเรานะแม่นะ
ใครจูบ
ก็ต้องเติมปากนิดนึงนะแม่นะ
อาลิฟเข้าหนึ่ง
สวยปะ
สวย
อย่าบอกนะ ลูกค้าเหรอ แม่ฟังไหม
ฟัง
แต่พี่ฝนเธอก็น่าซีดเหมือนกันวันนี้สิ
หน้าเธอซีดเหมือนกันนะแม่นะ
สักหน่อยนึงเพราะว่าวันนี้ฉันใช้ผลิตภัณฑ์นี้เลย U Star Anti Idol Duo Tint Balm นะคะนางก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แบบว่าเป็นลิปบาล์มที่เป็น tint คือเป็นลิปบาล์มที่มีสี มันทำให้คนปากเนี่ยปากไม่มีสีมีสีขึ้นมาได้ดูสิอะแล้วเจ้าจะบอกว่าเมื่อกี้จะพูดคำว่าอะไร duo duo คืออะไร
สอง
สองดูโอคือคู่ไงหนึ่งกล่องเขาให้มาถึง2แท่งในราคา139 บาทอ่ะฉันทาไปแล้วสีหนึ่ง
อุ้ยน่าสนใจ
ฉันจะบอกว่าที่เธอทาแล้วปากมันอวบอิ่มขนาดนี้เป็นเพราะว่ามันมี shea butter วิตามินอีน้ำมันมะพร้าว sunflower seed oil แล้วก็ avocado oil ด้วย
ปาล์มมันแบบชุ่มชื้น
ใช่ปะคือมันรวมส่วนผสมของ oil เข้ามามันเลยทำให้แบบปากเราอวบอิ่มได้เลย
แต่ปากพี่โซคือแบบแดงขึ้นมาเลย
บอกเลยรู้มาสองสีสามารถ mix and match กันได้ ถ้าสมมติอยาก mix and match เนี่ยก็คือให้ทาสีหนึ่งพื้นไปก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วเธอ
ตรงกลางค่ะนี่
เฮ้ยเลิศ ถ้าอย่างนี้มันก็จะมีความเป็นธรรมชาติได้อยู่นะผู้ชายก็ใช้ได้นะให้ปากมีสีแบบซูบูซูบู
เออนี่อยู่เฉย
นี่อาจติดฟันไปแล้วนิดนึง
รู้สึกได้
มันคือน่ารักไงติดฟันแล้วมันคือน่ารัก
เนี่ยสีคือแบบสี everyday look ได้เลยฉะนั้นตากล้องก็ทาได้อะ และสำหรับใครที่อยากสวยแบบโซนะคะก็สามารถไปซื้อกันได้เลยนะคะ
ต้องไปหาตามต้องไปหาตามต้องไปหาตาม
Idol Duo Tint Balm นะคะที่7-Eleven ค่ะได้ถึง2อันนี้เลยราคา
เซเว่นเหรอ นี่ที่เซเว่นหาซื้อง่ายมากเลยนะงั้นอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ
แฟนสองหนุ่มชื่อว่า
ก้าวนพเก้า
อาภูบาท
ไว้ถ้าคุณจีนเชื่อผมเมื่อไหร่ ค่อยบอกชอบผมก็ได้
โอ้ยน่ารัก
มาทำเมนู
อาสมโอ้โหทรงนี้อาน่ารักมากเลยอ่ะ
ถามก่อนก้าวคุณชอบทานเครื่องดื่มอะไรสองอัน
กาแฟ
มันไม่มีในนี้
เอาไม่มีอ่ะถ้าไม่มีเลือก
ให้เลือกสองอันจะกาแฟอะไรอ่ะก้าว
เช้าก็แบบนี้แหละ
ถ้าให้เลือกระหว่างมัทฉะลาเต้กับ เบอร์รี่มอโซดาเธอเลือกอะไร
มัทฉะ
ผมเลือกเป็นโซดาแล้ว
เหมือนคนแก่ตอนเช้าเลยกิน
อ่ะถ้างั้น
เอา
เราให้คุณสองคนสลับกันทำให้กันและกันกิน คุณพี่ในฐานะที่คุณพี่เป็นเจ้าของร้านคุณพี่ต้องสอนพวกเราในการทำสองเมนูนี้อ่ะเราเริ่มจากเมนูไหนดีก่อน งั้นคุณก้าวเดินมานี่ เอามา
ส้มอีกแล้ว
คุณพี่ห้ามทำเลยนะคุณพี่มีสิทธิ์ที่จะพูดอย่างเดียว
เริ่มแรกเราใส่ตัว mixed berry ใส่ก่อน
นี่ แล้วยังไงต่อ
เทเข้าไปเลย
ขั้นตอนต่อไปค่ะ
ใส่มะนาว ใส่น้ำแข็งนะฮะ
เอาเสร็จแล้วเหรอ คุณพี่มันตื่นเต้นเหมือนกันเนอะเราคิดไว้ว่ามันต้องนานกว่านี้เสร็จแล้วเก้า
ใส่โซดาเข้าไป
รอใส่โซดาเลย
เราต้องโอโซดาใส่
อุ้ย
ถือว่าได้อยู่
แต่ว่า
ไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเป็นเจ้าของร้านเจ๊งแล้วเก็บไป6,000
เราใส่ตัวบลูเบอร์รี่
วันนี้ผมว่าผมจะใส่เยอะ เสร็จแล้วบอกนะ
เราไปเรียนต่อ
อ๋อต้องไปเรียนต่อ
อร่อย
เราเป็นเจ้าของร้าน
ตั้มมังกรตั้มมังกร
ตั้งชื่อเมนูเป็นของคุณเอง
อุ้ยน่ารัก
ชื่อว่า ก้าวเบอร์รี่โซดา
โอ้ยก้าวบริสุทธิ์
โอเค
ตัวนี้เรียกว่า
มัทฉะลาเต้ครับ
อัพเนี่ยเขาไปเรียนชงชามาแล้ว
จริงป่ะ
ตอนเรื่องนับสิบจะจูบ
จริงป่ะ
เอ้ยเอา spoil
เออฉากยังไม่ on
โอ้ย
เรียนกับ YouTube
ใช่ ใช้น้ำเท่าไหร่ครับผม ที่นี่เราใช้นม จริง
นิดนึงก่อน
อ่ะแล้วทำไงคะ
ตีวนไปเรื่อยๆ
ตีตีตีดิตีตี
เอาน่ารัก
มันต้องตีให้เป็นยังไงคะ
ให้มันละเอียดให้มันดูบ้างให้มัน
หมุนซ้ายบ้าง คุณให้ผมดูบ้างดิผมก็อยากเห็น ผมอยู่ข้างหลังนี่ผมอยากเห็น
ตอนคุณทำนะผมลุ้นตลอด
โอ๊ย
ยัง ปากแก้วอยู่ฝั่งเลยโอ้ยใหญ่มากเลย
ละครนะ ละครจากที่เธอจะมานอนร่วมมือก็โอ๊ยอะไร
ผมไม่เคยเล่นละครเราใช้ความรู้สึกจริง
ตอนจูบตอนอะไรกันก็เป็นความรู้สึกจริง ถ้าเป็นเมนูที่อัพจะทำให้ก้าวเมนูนี้จะชื่อว่า
มัทฉะลาเต้อัพ
จริงๆผมตั้งว่าอัพซ่า
อัพซ่า คุณจะเปลี่ยนไหมคุณจะเปลี่ยนไหมชื่อเมนูอ่ะ
เขียวเก้า
อัพซ่ากับเขียวก้าวเดี๋ยวเราจะเอาสองเมนูนี้ไปนั่งแล้วก็พูดคุยกัน
เขียวเก้า อัพซ่า
โอเค
เกี่ยวกับซีรีส์ของพวกคุณอ่ะก่อนอื่นขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะอ่ะถ้างั้นเราไปลองดูกัน
โอเคครับ
ไปฮะ
อุ้ยน่ากินน่ะ เอารถหุ่นรถหุ่น
หลังจากที่เราทำเมนูไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คุณก็ต้องสลับกันดื่มนะคะชื่อเมนูว่าอะไรคะ
ของผม
เฮ้ยตอนเนี้ย
คุณไม่ทะนุถนอมผมเลยอะ
โอ้โห
Yes ไม่เอาพูดถึงซีรีส์ของคุณก่อนตอนนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับนับสิบจะจูบ
เข้มข้นขึ้นมากๆคอนฟ
ค่ะ
lict ต่างๆก็จะค่อยๆเผยออกมามากขึ้น
จริงเข้มข้นขึ้น
อ่ะในซีรีส์สรุปคุณชอบเขาหรือว่าเขาชอบคุณใครชอบใครก่อน ให้มันแบบว่าผ่อนคลาย
มันไม่มีอะไรทำก็จะแบบว่า
อ๋อ
ก็น่าจะเป็น
พูดไป
ผมนี่แหละที่ชอบเขา
คุณชอบเขาก่อนในเรื่องหรือชีวิตจริง
ในเรื่องจริงๆนะ
อ้าย
เขาไม่เก่งหรอก
ตอนแรกก็เก่ง
ผมไม่ได้เก่ง
ความจริงมันก็เก่งด้วยกันทั้งคู่แหละแต่ว่า อย่างที่บอกนะครับตอนเวิร์กช็อปอะไรเงี้ย มันสนิทกันเร็วมากก็เลยทำให้แบบการทำงานง่ายขึ้นมาก
จริงจังทำไม ซึ่งคุณทั้งสองคนเนี่ยเล่นเล่นด้วยกันมาคุณเมื่อกี้คุณขายคุณบอกว่าคุณเป็นคนที่จำทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจำได้หมด
ลองถามดู
คุณจำได้ไหม
จำได้
ฉากแรก
แต่เลือนลาง
ที่คุณเดินออกมา
ๆไม่ได้คุณก็ไปขายเขาซะโอ้โห
ฉากเก้าฉากแรกที่ก้าวเดินออกมาให้แฟนละครได้เห็นก้าวขาซ้ายหรือขาขวา
อุ้ย
ขาซ้ายครับ
หมายเลข18นับ10เชิญเข้ามาได้เลยครับ
เออเลย ขาซ้าย
ถูกว่ะ
เพราะว่าผมจะเป็นคนที่เดินขาซ้ายนำตลอดเวลา
ในห้องออดิชั่นใช่ไหมฉากในห้องออดิชั่นใช่ไหมใช่ขาซ้าย
ต่อให้ผมจำไม่ได้ว่าผมเดินแต่ปกติผมเคยสังเกตเลย ผมจะเดินขาซ้ายนำตลอดเวลาไม่รู้เหมือนกัน
คือเดินขาซ้าย จังหวะสมมติจังหวะอยู่หน้าประตูแล้วอ่ะมันเป็นขาซ้ายมันเป็นจังหวะที่คุณขา
ไม่ผมก็จะแบบว่ามีวิธีการมันก็จะแบบเปลี่ยนตัวหรืออะไร
ไปไหนอ่ะ
ต้องทำให้เห็นต้องทำให้เห็น
อ๋อโอเคเมื่อกี้แสดงให้เราดูแล้วตกใจนึกว่าจะไปไหนทำไมคุณถูกปลูกฝังว่าขวาไหลซ้ายดีหรอ
ไม่ เกี่ยว
มันอาจจะเป็นความเคยชินของร่างกายและ muscle memory ก็เป็นได้
คุณรู้ไหมว่าเขา
เออจริง Muscle Memory คุณไป
ฉันรู้ว่าเธอเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่มันต้องเดินขาซ้ายตลอดเวลา
คือผมว่าเดินขาซ้ายตลอดเวลามันเหมือน
ภาพมาแล้วภาพขยิง
ขาเดียวอะไปเรื่อย
แล้วคุณล่ะคุณจำได้ไหม ประโยคแรกที่คุณพูดในซีรีส์คุณพูดว่าอะไร
อะไรสักอย่างทันใดนั้นเองแล้วก็เขาผลักผมเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
เฮ้ย
แล้วก็
เก่งว่ะ
ห้องน้ำห้องนอนส่วนน่ารักของผมออกมา
ฉันชอบเขาส่วนน่ารัก
อ๋อ
แล้วรั้ง จนทำให้ผมยืนแทบไม่อยู่
เก่งอ่ะ
เราก็เลยกดลง
นี่มัน sexual harassment นะโว้ย
ฉะนั้นถ้าคุณเก่งขนาดนี้วันนี้เราจะมีเกมมาให้คุณทั้งสอง
เออมา
โอเค
คุณพร้อม
ไหนเกมอะไร
เอากินได้หรอ
กินไปครึ่งถ้วยแล้ว
ไม่รู้
มัวแต่ขยับอยู่นั่นน่ะ
มือเหนียวแล้วนะไอ้นี่มันติดออกมา
ขนมปังเขาดำหมดแล้วอ่ะคุณพร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าใครตอบผิดคุณคว้าขึ้นมาแล้วตีฉากแรก เป็นฉากในห้องออดิชั่นที่นับสิบเข้ามา casting ทุกคนน่าจะจำได้คำถามคือนับสิบเอามือข้างไหนคว้าแขนข้างไหนของจีน ก่อนจีนจะเดินออกไป
ผมใช้ข้างขวา
คุณใช้ข้างขวาจับมือข้างไหนเขา คุณใช้ข้างขวา
ที่จับหัวผมจะข้างขวานะ
เอาใหม่เอาใหม่คุณใช้มือ ข้างขวา จับมือข้างขวา ใช่ไหม
ใช่
อ่ะอัพคุณคิดว่าเขาใช้มือข้างไหนจับมือข้างไหน
กำลังนึกอยู่
เดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่เดียว
มือข้างซ้ายก้าวจับมือข้างขวา
คุณหยิบคุณเตรียมอุปกรณ์เลยนะ หนึ่งสองสาม
มันมืดขนาดนี้มันไม่เห็นยังไงอะ เอาจริงๆจริงๆว่าแสงหน่อยเพิ่ม
เอา เอาเลย
exposure หน่อย
เอาหน้าเอาหน้า
ซ้ายซ้ายเก้าขวา
ชี้เลยขึ้นมานี่ไงจับแขนข้าง
ซ้ายเก้าขวาอัพ
ขวา
ในรูปที่ผมเห็นเป็นมือข้างขวาเลยนะ
สรุปคนที่ติดคือ ฟัง เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
อ๋อไม่ชนะไงชนะ
อ้าว โอ้ย
อันนี้คือจะทำให้รู้ว่าก้าวไม่ใส่ใจ
ไม่คือจังหวะนั้นน่ะมันเร็วมากแล้วมันเกิดขึ้นหลายเทคมาก
แต่จริงๆ
คือมือไหนอ่ะจำไม่ได้หรอก
มันเปลี่ยนไปด้วย
ตามที่ blocking กันไว้อาจจะเป็นนัดกันอีกมือนึงด้วยซ้ำเพราะว่าตอนดึงอ่ะ
ใช่
มือนึง
เสียงตกกล้องนิดนึง มันอาจจะดึงมาให้เปิดตัวรับ
ใช่เพราะ
แต่บางทีอารมณ์ผมมันมาแล้วแบบผมใช้อีกมือ
กระชากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จะเป็นเกิดขึ้นบ่อยมากสำหรับผม
ฉากนี้คือฉากที่จีนไปรับนับสิบที่มหาวิทยาลัยเพื่อที่จะไปส่งที่กองถ่าย และเอ๋ยขอติดรถมาด้วยคำถามคือขณะ
ร้อนมาก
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 เขาไม่เปิดแอร์เพราะเสียงจะเข้าขณะแวะปั๊มจีนยื่นเงินเท่าไหร่ให้เอ๋ย ใครตอบ
100
อ่านตัว
500 บาท
500 บาท
1,500 บาท
1,500 บาท 1.05 หรอ
โอ๊ยอันนี้แกล้งแล้วอันเนี้ย
เล่ามันพิเศษได้อะ
ป่า 1,500 บาท
1,500 บาทอ่ะคำตอบคือ จีนให้เงิน500 บาท
แต่ผมจำได้ว่ามันเหมือนมันมีเยอะกว่านี้
ไม่
คุณอะได้คุณได้200แต่เขาอะได้
500
500
งงไง
อ่ะ
โอ้ พี่โซ พี่สงสารพี่โซจังเลย
ข้อต่อไป ฉากนี้เป็นวันแรกที่จีนจะไปส่งนับสิบที่มหาวิทยาลัย นับสิบเอื้อมมือไปคว้าเข็มขัดนิรภัยคาดให้จีนคำถามคือทะเบียนรถของจีน เลขทะเบียนอะไร
ไม่ได้เกี่ยว
แล้วมันเกี่ยวกับการคาดเข็มขัดวะ
ไม่เกี่ยว ก็ไม่เกี่ยวไง
ฉันใบ้
4 4114อ้าวมี8เหรอ
เลข3เบิ้ลเลขเบิ้ล8558
8558
4888
คุณเก้า
8565
8565คำตอบคือ เอาเลข8มาจากไหน
อ้าวบอกแล้วมีเลข4
คือมั่นใจมากสองคนว่ามีเลข8ผิดทั้งคู่ ตีกันเอง
พี่โซนตอบถูกครึ่งหนึ่งนะ
ตีนะ
ฉันเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าสมมติเธอทายถูกทั้งสองคนฉันจะให้เธอตีฉันดีป่ะ
รอบหน้าผม
ข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้คือ จีนกำลังเขียนนิยายเรื่องใหม่ สายตาเหลือบไปเห็นใบสมัครของนับสิบแล้วยิ้ม
ไม่คือผมอ่านจบแล้วแต่ว่าผมรู้ว่ามีใครตอบถูก
เบอร์โทรศัพท์ของนับสิบคือเบอร์อะไร
โอ้ My god.
เอาแล้วนะ
ผมหยุด
เอาเบอร์มือถือนะเบอร์มือถือนะ
ไม่ใช่เครื่องนี้ว่าที่ไม่ใช่เหมือนกัน ยอมยอมเลยอันเนี้ย
มั่วๆมาดิมั่วๆมา
085
08ขึ้นต้นด้วย 08 086
08 086เอา8มาจากไหนกัน090 009 9900ไม่มี8อีกแล้วมันเอา8มาจากไหนกันเลขทั้งสองคน
โอ้ย
ฉากที่นับสิบขอให้จีนซ้อมบทจูบให้คำถามคือด้านหลังของทั้งคู่มีภาพอะไรแฝงอยู่ เราจะนับ10จะตอบ1 2 3 4 5รูปตึก รูปตึก
ยากมาก
ถูกปะวะ รูปตึกตีลังกา
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
ไม่ ซ้อมซ้อม
ไม่ เอ้ย
ต้องมีความรุนแรงเมื่อกี้ ตีไหลกูแรงกว่า ที่กูใช้สิ่งที่ตีอีกนะ
ข้อต่อไปข้อต่อไปฉากที่นับสิบอาสาจะซ้อมฉาก NC ให้
ช้อม
ซ้อมซ้อม
สิ่งตกลง
ตกรอบ
เหรอ
มือของจีนข้างไหนอยู่สูงกว่ากัน ที่ยกขึ้นมา
มันนัวมากเลย่อะ
ใช มือของคุณข้างไหนอยู่สูงกว่ากัน
ขวาอยู่บนซ้ายอยู่ล่างหัว
ผมเชื่อคุณ คุณเป็นคนจำแม่นผมอธิบายก่อนผมเป็นคนที่เล่นอ่ะไม่เหมือนกันสักรอบถามอัพดู
คำตอบคือ ขวาอยู่บนซ้ายอยู่ล่างถูกต้องค่ะ เก่งมาก เก่งไหมเก่งไหม
ว้าว
อืม
เจ๋ง
ฉันชอบเติมความสัมผัสนิดนึง
ไม่ดีเลย เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อ่ะฉากต่อไป
โอเค
ฉากที่จีนเมาหลังจากไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆจีนบอกให้นับ10ก่อน จีนหันหน้าให้นับ10หรือหันหลังให้นับ10ตอนที่พูดว่ากอดกอดกูที
หันหน้าโอ้หันหลัง
หันหลัง ก็พลิกมาหันหน้า
หันหลังหันหลัง
หันหลังแล้วก็พลิกมาหันหน้า
หันหลังแล้วก็พลิกมาหันหน้า
หันหลังกอดกูทีแล้วก็กอด
ถูกอ่ะเก่งว่ะ
เออ
เพราะว่าเวิร์กช็อปซีนนี้
หรอ
โอ้โห
ฉากนี้เป็นฉากขายของเรื่องปะ
ไม่ครับเพราะมันมี blocking เยอะมากการหมุนทุกรอบอ่ะคือ blocking หมดเลยนะทุกจังหวะการหมุนนะมันเป็น
อืม
blocking ก็คือเพื่อเปิดรับกล้องบางส่วน
อืม อ๋อ
แล้วตอนนั้นเรายังไม่ได้สนิทกันมากคือเวิร์กช็อปครั้งแรกๆเลยแล้วเราพี่ตีเขาก็กลัวแบบว่าเราอาจจะทำให้เวลามันช้าเพราะว่าสถานที่มันใช้เวลาจำกัด
อืม อืม อืม
ยากมากเป็นสิ่งที่ยากมาก
ข้อต่อไป ตุ๊กตามังกรที่นับสิบเอาให้ในห้องของจีนสีอะไร และตุ๊กตามังกรในรถของนับสิบสีอะไร
ในรถสีฟ้าในห้องสีชมพู
มันมีฟ้าชมพูกับ
ในห้องสีชมพูในรถสี
นี่แหละสีเหลือง
ในห้องสีชมพูในรถสีมัสตาร์ด
หรอ ในรถสีเหลืองในรถสีฟ้าไม่ใช่หรอ
เหลือง สีเหลือง เหลืองเผ็ด
ในห้องสีชมพูในรถสีฟ้า
เหลืองอ่อนๆประมาณนี้
ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้
อ่า
อาจจะอ่อนกว่านี้
ใช่ใช่ใช่ขอบที่มันลอกๆไปแล้วอ่ะโอเค
ถูกต้อง
เฮ้ ย
อ่ะเธอเหลืออีกสองข้อเอง
อ้าวผิด
โอเคมา
ข้อนี้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เราลืมตีเราลืมตี
แหมเจ้า ยากแล้วเราอะ ฉากที่จีมเอามือสัมผัสแก้มนับสิบ เพื่อเช็คว่านับสิบไม่สบายจริงหรือเปล่าคำถามคือมืออีกข้างของจีมทำอะไรอยู่
อ่ะ
ถือน้ำแดง
ถือแก้วน้ำแดงอยู่
เออ
อ่ะตีเลยแล้วกัน
ทำไมรู้ว่า
ตีเลยแล้วกันโอ้โหง่ายมากเพราะว่า
มันมีเหตุการณ์ก่อนหน้า
มัน
อ๋
นี้
มีฉาก
อ
ที่ชนกันไงแล้วก็น้ำแดงหก
อ่ะแล้วแดงหกใส่เสื้อ
หลายรอบมากน้ำแดง หกไม่สวยบ้างหกไม่ตรงบ้างหกไม่โดนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
งงว่ะ งงว่ะ เออมาข้อต่อไป
ตี
ขอโทษนะ
ฉากที่จีนแอบออกมาต้มมาม่าแล้วทำน้องๆหกใส่มือนับสิบใช้มือข้างไหนทายาให้จีน มือที่ทายา
ข้างซ้าย
มันจะมีมือที่จับมือหนึ่ง
ข้างซ้ายไหม ข้างซ้ายแหละ ซ้ายซ้าย
ตอนแรกเอามาบีบก่อนปึ๊บบีบก่อนกำลังบีบอยู่กำลังบีบก่อนปึ๊บวางปุ๊บ
สมมติอย่างนี้ยาว
ไม่แต่ความจริงแล้วคุณต้องอยู่ฝั่งนี้นะ
อ่ะสลับ
ใช่ไหมคุณอยู่ฝั่งนี้
เพราะว่า
เพราะมึงต้องเปิด
อ้อมตู้เย็น
กล้องใช่ไหม
ตู้เย็นอยู่ไหนวะในนี้ไม่มีตู้เย็นอ๋อมีตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็นละ
ต้องอยู่นู่น อ่ะสมมติเนี่ยมือนี้ มือฝั่งนี้
ทำไมมันยาก
โอ้ยเริ่มงงแล้วเนี่ย
เก้าเร็ว ลองซ้อมให้ดู
โอเคได้มือซ้าย
นับสิบใช้มือซ้ายทายาใช้มือซ้ายเหรอ
ซ้าย
แสดงว่ามือขวาจับอยู่
กูจำไม่ได้มือ เออ
เฮ้ยเราก็ FC บอย
เฮ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมากถือว่าเป็นแบบนักแสดงแบบ
เราก็ FC
เราเล่นตลกเราไม่ได้หรอพี่หัว
ไม่ได้
อ๋อน่ารักนะ
เอาคัดยังอ่ะ
อ่ะฝากหน่อยฝากเชิญชวนหน่อย
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับซีรีส์เรื่องนับสิบจะจูบนะครับ Lovely Writer นะครับทุกวันพุธนะฮะเวลา 4 ทุ่ม 58 นาทีทางช่อง 3 กด 33 และสามารถดูออนไลน์เวอร์ชัน
อุ้ยจบแล้ววอ
uncut ได้ที่ไหนครับก้าว
VTV ครับผมแล้วก็ญี่ปุ่นสามารถรับชมได้ทาง UNEXT TV
อู้
ครับผม
ญี่ปุ่นอะฉายด้วยอ่ะ
ช่วยเชียร์นับสิบด้วยนะฮะว่าแผนการของเขาเนี่ยจะ
ใช่นับสิบ
ออกมาในรูปแบบไหนจะสำเร็จไหม
นอกเหนือจากนั้นก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยเพราะว่าทุกคนตั้งใจมากๆจริงๆไม่ใช่แค่นักแสดงเองทางทีมงานด้วยทุกคนเลยนะฮะทุกคนตั้งใจมากจริงๆครับผมก็อยากจะฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เย่ขอบคุณนะคะ
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับนับสิบจะจูบ ไม่ใช่สิสำหรับ SosatSeoulsay x Kaoup นะครับผมเป็นอะไรที่เฮ้ยน่ารักเนาะทุกคนคือแบบ รู้สึกหลงรักอัพมานานแล้วแต่เก้าเรารู้สึกว่าเราหลงรักเก้าเพราะว่าเก้ามีความหน้าเหมือนมังกรนะทุกคนไอ้เต้ามังกรกับไอ้เต้ากระต่ายอัพคือแบบยิ้มดีเห็นฟันหน้าคือแบบตังเมจำได้เลยตอนที่ตังเมเห็น YouTube อัพครั้งแรกเมกดเข้าไปดูวิน่ารัก พอตังเมเห็นฟันกระต่ายเท่าไหร่ตังเมกด subscribe เลยอ่ะ <laughs> คือแบบ subscribe ก็ได้เว้ยอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบดีมากๆเลยนะครับทุกคนคิดว่าดีเหมือนกันไหมจ้านะคิดว่าดีเหมือนกันคอมเมนต์บอกพูดคุยกันได้นะจ๊ะว่าเป็นแฟนคลับใครเป็นเมนเก้าหรือเมนอัพนะจ๊ะไงบอกกันได้นะจ๊ะสุดท้ายนี้ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอยากให้ react คลิปไหนส่งลิงก์ไว้ใต้คลิปได้เลยจ้าวันนี้ต้องมีลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย